ในบทเรียนที่ผ่านมาเราก็ได้ทำความรู้จักกับหน้าที่ของแต่ละส่วนประกอบบนหน้าจอโปรแกรมกันไปแล้วนะคะ มาในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างและจัดการไฟล์ในโปรแกรม Photoshop กันค่ะ เริ่มจากการสร้างไฟล์เอกสารใหม่ก่อนเลยนะคะ การสร้างเอกสารหรือว่าไฟล์งานใหม่นั้น ก็ให้ไปที่เมนูไฟล์ แล้วเลือก New ค่ะ จะปรากฏ Dialog Box New ขึ้นมานะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดขนาดของเอกสารได้ตามความต้องการค่ะ หรือว่าจะเลือกรูปแบบและขนาดมาตรฐานที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะสำหรับในเวอร์ชันนี้ก็มีขนาดเอกสารจัดแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่ตามประเภทของการใช้งาน ซึ่งก็มีหลายแบบหลายขนาดด้วยกันค่ะ โดยให้คุณคลิกเลือกที่ช่อง Preset นะคะ ที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็เลือกรูปแบบกระดาษที่ต้องการ หรือว่ารูปแบบไฟล์งานที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นแบบ Photo ก็จะมีขนาดไฟล์ แล้วก็ค่าความละเอียดสำหรับการนำภาพไปส่งอัดที่ร้านได้เลยนะคะ โดยที่ช่องไซส์คุณก็สามารถที่จะเลือกขนาดต่างๆ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกรูปแบบของภาพแนวตั้งหรือว่าแนวนอนได้ด้วยนะคะ โดยถ้าเป็นแบบ Portrait ก็จะเป็นรูปในแนวตั้งนะคะ และถ้าเป็น Landscape ก็จะเป็นรูปในแนวนอนค่ะ มาดูแบบต่อไปกันนะคะ แบบ International Paper ก็จะมีขนาดมาตรฐานตามค่ากระดาษสำหรับเครื่องพิมพ์โดยทั่วไปค่ะ คุณก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการ หรือว่าจะมาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งรูปแบบเว็บนี้ก็จะเป็นการเลือกขนาดสำหรับนำไปใช้งานบนเว็บก็ได้นะคะ ก็จะมีขนาดให้เลือกตามความต้องการ แล้วก็รูปแบบที่จะนำไปใช้งาน อย่างเช่นสร้างเป็นแบนเนอร์ หรือว่านำไปสร้างเป็นเพจหน้าเพจของเว็บนะคะ และในตัวอย่างนี้ผู้สอนก็จะขอกำหนดขนาดเองนะคะ ที่ช่อง Preset ก็เลือกเป็น Custom แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาใส่ค่าลงในช่อง Width และ Height นะคะสำหรับหน่วยนั้นก็คลิกที่ช่องนี้แล้วก็เลือกหน่วยได้ตามความต้องการค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นพิกเซลนะคะ ซึ่งก็เป็นหน่วยมาตรฐานของรูปภาพจากกล้องดิจิตอลทั่วไปค่ะสำหรับค่าความละเอียดนะคะ ในที่นี้เราก็จะกำหนดเป็น 72 พิกเซล per inch ค่ะ ซึ่งก็เป็นความละเอียดสำหรับแสดงบนจอคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะคะ จากนั้นก็มาเลือกสีของพื้นหลังที่ช่อง Background Contents ค่ะ ซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งพื้นหลังสีขาว หรือว่าพื้นหลังที่เป็นสี Background นะคะ และก็พื้นหลังที่เป็นแบบโปร่งใสค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นพื้นหลังสีขาวก็คลิกเลือกไว้นะคะ และเมื่อกำหนดไฟล์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกปุ่มโอเคได้เลยค่ะ และทีนี้หากเป็นการเรียกเปิดไฟล์งานเก่านะคะ โดยไม่เรียกผ่านโปรแกรม Adobe Bridge สำหรับ Bridge นี้เราจะไปพูดถึงรายละเอียดกันในหัวข้อต่อไปค่ะ ในการเรียกเปิดไฟล์งานทั่วไปนะคะ ก็ให้ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์ เลือก Open ค่ะ หรือว่าจะใช้การกดคีย์ลัด Ctrl O ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บรูปค่ะ รูปทั้งหมดก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คุณคลิกเลือกรูปที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Open รูปก็จะถูกเรียกเปิดขึ้นมานะคะ และในขั้นตอนต่อไป เราจะมาเปลี่ยนลวดลายให้กับพื้นโต๊ะกันค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องมาสร้าง selection รอบพื้นโต๊ะก่อนนะคะ ในที่นี้ก็ให้เลือกใช้เครื่องมือ Magnetic Lasso Tool ค่ะ สำหรับรายละเอียดการใช้งานเครื่องมือนี้ก็จะกล่าวถึงในบทต่อไปด้วยนะคะ ในที่นี้ก็ให้คลิกเมาส์สร้าง selection รอบโต๊ะก่อนค่ะ และเมื่อสร้าง selection เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมลวดลายให้กับพื้นโต๊ะค่ะ โดยในที่นี้เราจะเลือกขั้นตอนสำเร็จรูปที่โปรแกรมมีไว้ให้นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใน Palette Action ก็คลิกปุ่มเพื่อเปิด Palette Action ขึ้นมาค่ะ คลิกที่เมนูนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการ จากนั้นก็มาคลิกเลือก Action ที่เราต้องการใช้นะคะโดยในที่นี้จะคลิกเลือกรูปแบบนี้ แล้วก็คลิกปุ่ม Play ที่ด้านล่างค่ะ ปิด Palette นี้ไปก่อนค่ะ จากนั้นก็อาจตกแต่ง layer นี้เพิ่มเติมโดยการเปลี่ยนเป็นโหมดเป็น Overlay นะคะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนค่าความโปร่งใสของ layer นี้ด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาดูวิธีการสั่งบันทึกไฟล์งานกันต่อเลยค่ะ โดยเราสามารถเลือกบันทึกได้หลายประเภท หรือว่าเลือกนามสกุลไฟล์ที่จะบันทึกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ GIF หรือว่า JPEG เป็นต้นนะคะ และไม่ว่าเราจะบันทึกรูปแบบของไฟล์เป็นประเภทอะไรก็แล้วแต่ เราควรจะบันทึกไฟล์ไว้ในรูปแบบ PSD ซึ่งเป็นรูปแบบของไฟล์ Photoshop เองด้วยเสมอค่ะ เพื่อว่าเราจะได้สามารถเรียกกลับมาแก้ไขได้ในภายหลังนะคะ เนื่องจากว่าการแก้ไขไฟล์ PSD ทำได้ง่ายค่ะ เพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่ อย่างเช่น พวก layer ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น layer ข้อความหรือว่า layer รูปภาพก็จะถูกเก็บไว้อย่างครบถ้วนค่ะ เราก็มาดูขั้นตอนการบันทึกไฟล์กันเลยค่ะ ให้คุณไปที่เมนูคำสั่งไฟล์นะคะ หากเป็นการสั่งบันทึกงานในครั้งแรก ก็ให้คลิกเลือกคำสั่ง Save As หรือว่าจะเลือก Save ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏ Dialog Box Save As ขึ้นมานะคะ ให้ระบุตำแหน่งของไฟล์ที่จะจัดเก็บในช่อง Save In ค่ะ เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บนะคะ จากนั้นก็มาตั้งชื่อที่ช่อง File Name ค่ะ และสำหรับรูปแบบของไฟล์นะคะที่ช่อง Format ก็ตามค่า default ของโปรแกรมเลยก็คือสั่งบันทึกเป็นนามสกุล .psd ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกปุ่ม Save นะคะ คลิกโอเคค่ะ และจะเห็นว่าไฟล์ด้านบนก็จะเป็นชื่อที่เราได้ตั้งเมื่อสักครู่นะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ หากเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรในไฟล์งานอีก ก็อย่าลืมสั่งบันทึกความเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะด้วยนะคะ โดยการสั่งผ่านคำสั่ง Save ในเมนูไฟล์ หรือว่าจะใช้การกดคีย์ Ctrl S พร้อมกันบนคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ